แต่ตอนหลังเดี๋ยวถามอาจารย์ <coughs> ที่ใดมีที่ใดมีเสียงที่นั่นมีดิน ที่ใดมีดินที่นั่นมีเสียง
ไม่แน่ไม่ถูก
ให้ถูกนะให้ถูก รวมนะรวมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ให้เลยรูปไปเราเราหมดเรื่องหูไปเรื่อง เรื่องรูปไปเนื้อเกือบตายนะกว่าจะหมดเรื่องหัว พูดเกือบตาย กว่าจวนจะหมดเวลาแล้วเดี๋ยวเราตัดรูปเข้ามาหาตัวเรานะ เอาเอาเอาอย่างนี้นะรวมๆเอาอย่างนี้ เดี๋ยวเขาจะเขาจะ เขาจะเพ่งเล็งคนเรียนอภิธรรมเอา ว่ามีคุณภาพน้อย <coughs> เราก็เพิ่มเพิ่มคุณภาพซะหน่อย ว่าเราก็ รู้นิดๆหน่อยๆเหมือนกัน คนเรียนอภิธรรมเขาจะถาม รู้สึกจะพูดเรื่องขันธ์ห้าก่อนนะ ถ้าถ้าเขาถามว่า ขันธ์มีเท่าไหร่เราก็ตอบได้สิขันธ์ก็มีห้า ขันธ์ไหนเห็น วิญญาณ ขันธ์ไหนถูกเห็น
ขันธ์ทั้งห้า
ขันธ์ไหนถูกเห็น
ทั้งห้าขันธ์
เนี่ยหมดแรงอย่างเงี้ย ขันธ์ไหนถูกเห็น ขันธ์ไหนเห็น วิญญาณถูกขันธ์ไหนถูกเห็น ถูกขันธ์ไหนได้ยิน วิญญาณขันธ์ไหนถูกได้ยิน รูปขันธ์ถูกขันธ์ไหนจำ ขันธ์ไหนถูกจำ อ่าห้าขันธ์ถูกขันธ์ไหนโกรธ ไม่ให้มีสบายใจเลย ขันธ์ไหนโกรธ วิญญาณขันธ์ไหนถูกโกรธ อ่าห้าขันธ์ขันธ์ไหนโกรธเราบอกว่าเป็นสังขารจะก็สิ้นเรื่อง ตอบเข้าอย่างนี้นะเราจะได้แม่น นี่เขาถามว่ารูปมีเท่าไหร่รูปขันธ์ มียี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเจ็ด ถ้าเขาถามว่าอยู่ที่ไหน รูปขันธ์ยี่สิบแปดเนี่ยอยู่ที่ไหนแล้วจะไปบอกเขานะว่า มีไอ้นั่นไอ้นี่ไอ้นั่นไอ้นี่เขาไม่ได้ถามเราว่ามีเท่าไหร่ อะไรบ้างเขาไม่ได้ถามเราเขาถามว่าอยู่ที่ไหน เราก็ต้องตอบให้ตรงตามคำถามเขา เขาไม่ได้ถามซื้อฝาชามเขาถามซื้อฝาชี เราก็ต้องหยิบให้มาถูกของที่เขาซื้อ เขาถามว่ามีเท่าไหร่เขาไม่ได้ถามว่าอยู่ที่ไหนอะไรบ้าง เขาถามว่ารูปยี่สิบแปดนะอยู่ที่ไหน เราต้องบอกเขาว่า ปรากฏให้รู้ทางตาหนึ่งรูป คือ วรรณรูป เขาอ้างว่าอ้าวไอ้นี่ก็ไอ้นี่มันสองรูปนี่ รูปเดียวสิ อ่า นี่สิ่งที่ถูกเห็นคือสี ไอ้ที่ว่าดำไอ้นี่บัญญัติ ไอ้นี่ก็สีแต่ว่าเหลืองนี่เป็นบัญญัติเพราะฉะนั้นถ้าว่าปรมัตถ์รูปเดียวกัน ปรากฏทางตาหนึ่งรูปทางหูหนึ่งรูปทางจมูกหนึ่งรูปทางลิ้นหนึ่งรูปทางกาย สามรูปเหลือทางใจอีก นับนิ้วสินับนิ้ว ยี่สิบเอ็ด อ้าวเราได้มาเจ็ดแล้วไง อ่าเหลือทางใจอีกยี่สิบใช่ไหม ตอบเขาอย่างนี้เขาให้หาตอบเขาอย่างนี้เขาเขาจะหาถามหาเรานี่ถามหาว่าอยู่ที่ไหน ตอบเขาอย่างนี้ วันนี้จบรูปก็จบเวลาแหละ ม้วนม้วนเข้ามาหาตัวเรา ในตัวเราเนี่ยได้รูปเท่าไหร่ ยี่สิบเจ็ดนะ อ่ายี่สิบเจ็ด ตาอยู่ตรงไหน เรียนอย่างกับเด็กอนุบาล ตาอยู่ตรงไหน ตา ตาตรงตาตรงไหน ถามว่าถามไม่ได้ถามว่าตาชื่ออะไรถามว่าตาอยู่ตรงไหน ตาอยู่ตรงไหน ชี้ชี้ไปเหอะชี้ไปเหอะว่าตาอยู่ตรงนี้ ตอนนี้เนี่ยเราชี้ไปเหอะมันถูกทั้งนั้นน่ะนิ้วเราตั้งเบลอ ชี้ไปไอ้ตรงไอ้ตัวดำๆเนี่ย ไอ้หัวเหามาอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะชี้ไปเด็จุดดำๆนี่แหละตาอยู่ตรงนี้ เขาก็ถามว่าสีอยู่ตรงไหน เขาถามในตัวเราถามในตัวเรา เขาไม่ได้ถามนะเขาไม่ได้ถามไอ้นี่เขาถามในตัวเรา ตาอยู่ตรงไหน สีอยู่ตรงไหน อ่าสีอยู่ทั่วตัวเก่งเก่งหูอยู่ตรงไหน ถามว่าหูอยู่ตรงไหนจับได้ไอ้ตรงนี้พูดกันตั้งแต่ต้นมือแล้วว่าอย่าจับนะไอ้ตรงนี้ หูอยู่ตรงไหน ชี้ไปในนี้ ชี้ไปในนี้นี่ไอ้ไอ้วงแหวนวงแหวนวงแหวนนี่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 หูอยู่ตรงนี้ เสียงอยู่ตรงไหน เขาถามในตัวเราเขาถามในตัวเรา ดูสิเรื่องข้างนอกรู้สารพัด เสียงอยู่ที่ไหนในตัวเรา อ่าเสียงอยู่ที่นี่แปลว่าที่อื่นไม่มี เสียงอยู่ที่ไหน ในตัวเราเสียงอยู่ที่ไหน
มีตั้งหลายแห่ง
ก็หลายแห่งก็บอกว่าจะอยู่ที่ไหน
ตาก็มี
นะ
เอาเวลาสั่งขี้มูกมันก็เสียงไม่ใช่เหรอ
ก็ไม่ได้ค้านอะไรนี่ ก็จะสั่งน้ำมูกก็สั่งไปสิ
เวลาเคี้ยวก็มีเสียง
อ่ะแล้วเสียงอยู่ที่ไหน
อยู่ทั่วตัว ใช่ไหมคะ
ที่นั่นเราไม่เอาอยู่ข้างนอก
เสียง
เสียงอยู่
ที่หูอ่ะ ต้องได้ยินใช่ไหม
เคยเคยเคยท้องร้องไหม
เออ
เอาแต่เราท้องร้องแต่ว่าเราต้องได้ยินใช่ไหมฮะ
ท้องก็มี ไม่
เราฝรั่งร้องมันร้อง
ถ้าเขาอย่างนั้นต้องหมายความว่าเขาถามว่าได้ยินอยู่ตรงไหน
อืมได้ยินอยู่ที่หู เสียงนี่มันเกิดได้ทั่วตัว
คนคนโตตอบผิดนี่มันน่าโมโหใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่เอา
ใช่ไหมล่ะ
เท้าก็ได้
อ่าใช่ไหมถ้าถ้าเขาถามว่าได้ยินอยู่ตรงไหนเราจะตอบยังไง อ่าได้ยินอยู่ตรงไหนก็ต้องตอบว่าที่นี่ นี่เขาถามว่าเสียงอยู่ตรงไหน แล้วไปตอบที่นี่หืม เสียงอยู่ที่ไหน น่าเสียงอยู่ทั่วตัวเพราะมันร้องก๊อดก๊อดได้นี่ก็ได้ ถ้าไปเคาะที่เท้ามันก็มีเสียง เสียงอยู่ทั่วตัว จมูกอยู่ที่ไหน นะชี้ให้ถูก ชี้แถวๆเนี้ยมันจะมีอะไรไม่รู้กี่แปะกี่เพออะไรจะมันชี้ไปที่เนี่ย จมูกอยู่ตรงนี้ กลิ่นอยู่ที่ไหน
กลิ่น กลิ่นอยู่ กลิ่นมีอยู่ทั่วตัว
แน่แน่ใจป่ะ
แน่ใจ
รับรองคำพูด
อ่ะ
อ่ารับรองกลิ่นอยู่ทั่วตัว ลิ้นอยู่ที่ไหน
ปาก
อ่าตอบไม่ถูกก็ที่สุด ลิ้นอยู่กลางกลางลิ้น ลิ้น รสอยู่ที่ไหน
รสอยู่ที่ ปลายลิ้น
ล่ะรสอยู่ที่ปลายลิ้นขอบใจ
รสโอ๊ยรสมีอยู่ทั่วตัว
ตอบอีกทำไมอ่ะ
รสมีอยู่ทั่วตัว
ไม่ไม่ตอบผลเดียวอ่ะ รสก็มีอยู่ทั่วตัวสิเราลองไปลิ้มสิเค็มเหงื่อเหงื่อแล้วเนี่ย รสอยู่ทั่วตัว กายประสาทอยู่ที่ไหน
ทั่วตัว
ทั่วตัวเว้น
ปลายผม
ปลายเล็บทำไมเว้น
เพราะไม่มีประสาท
เพราะประสาทมันเดินไปไม่ถึงนะ โพธพารมอยู่ที่ไหน
ทั่วตัว
โพธพารมอยู่ที่ไหน ทั่วตัว เอาไว้ตรงนี้นะ มีมีคนเขาพูดเขาพูดอภิธรรม เขาบอกจิตอยู่ที่ขั้วตับ อ่าจริงนะ เขาบอกจิตเกิดที่ขั้วตับ เขาพูดถูกไหม
ไม่ถูก จิตเป็นนามเลย
คนพูดนะคงจะ กระปั้มกระเป๋อนะ จิตอยู่ที่ขั้วตับเขาพูดถูกไหม ถูกไหม ถูกกันนะ
ถูกตามสรีระ
ถูกไหมถูก
ถูกตามสรีระจากสรีระ
ไม่ใช่สรีระอพุทธสรีระนี่แหละ จิตอยู่ที่ขั้วตับพูดถูกไหม
ไม่ถูก
ไม่ถูกนะ ทำไมไม่ถูก
เพราะเพราะมันไม่ได้ที่อาศัย
จิตอยู่ที่ขั้วตับ มีโยมเขาไปเรียนที่ที่อยุธยานะ เป็นครูโรงเรียนน่ะ ถามเขาว่าอาจารย์ จิตอยู่ที่ขั้วตับมีไหม เขาบอกท่านไม่ต้องมาถามหรอก เอาเรื่องอะไรมาถามไม่เข้าเรื่อง จิตที่ไหนมันจะไปเกิดในขั้วตับ แล้วก็ถามเขาว่ากายประสาทมันเกิดทั่วตัวไหม ทั่ว แล้วกายประสาทมันเป็นที่ตั้งของอะไร กายประสาทมันเป็นที่รับกระทบของโผฏฐัพพารมณ์ กายวิญญาณจิตเกิดได้ไหม
ได้
แล้วจิตมีไหมที่ขั้วตับ
มี ถ้าแบบนั้นก็มี
ทำไมจะต้องอ๋อล่ะ เพราะนั้นจิตที่ขั้วตับมันก็ต้องมีก็กายประสาทมันมีถึงไหนกายวิญญาณมันก็ต้องมีถึงนั่นใช่ไหม เท่าก้น เขาเขาเขาถามอย่างเงี้ยเขาก็ถามจะว่าจะเข้าใจมากน้อยเท่าไหร่ ถ้าบอกว่าไม่มีเนี่ยเขาจะรู้เชียวว่าคนเรียนนะเข้าใจเรื่อง ภาษาทรูปมากน้อยเท่าไหร่ ใช่ไหมล่ะ เพราะนั้นโผฏฐัพพารมณ์มีทั่วตัว <coughs> แล้วก็ กายวิญญัตอยู่ที่ไหน กายวิญญัตติรูปอยู่ที่ไหน
ตัวโต
ทั่วตัว กายวิญญัตติรูปอยู่ทั่วตัว วจีวิญญัตติรูปอยู่ที่ไหน วจีวิญญัตติรูปอยู่ที่ไหน อ่าอย่าทั่วตัวนะ
ไม่ทั่ว
อ่าอย่าทั่วตัวนะต้องที่นี่เท่านั้น วิการรูปเบาอ่อนควรแก่การงานอยู่ที่ไหน
ทั่วตัว
ทั่วตัวถูก ถูกโอ้โหแม่นนี่ ภาวะรูปอยู่ที่ไหน
เอาลูก
อืมทั่วตัวทั่วตัว ทั่วตัวค่ะ ภาวะเพศมีด้วย
เอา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 มือเอามือโยมผู้หญิงกับมือโยมผู้ชายมาคู่กัน แล้วเอาผ้าห่มอย่าให้มิดให้มิดเลยไม่ให้รู้ว่าผู้หญิงผู้ชายให้เห็นแต่มือ ข้างละมือ คนอื่นๆมาดูเขาจะรู้ไหมว่ามือผู้หญิงหรือมือผู้ชาย
รู้
รู้ไหม อะไรเป็นเครื่องหมายบอกให้เขารู้
เพราะ ภาวะเพศ
ภาวะรูปบอกภาวะรูปบอก <coughs> บอก เรื่องอย่างนี้พระพุทธเจ้าก็ค้นพบมาแล้วนะ รู้สึกท่านจะค้นพบละเอียดกว่านี้ตั้งเยอะแยะ แต่ว่าเรา เราเราก็รู้ไม่ได้นะ รู้ไม่ได้ก็ค่อยๆเรียนเศษหนึ่งส่วนพันล้านของท่านไป นิดๆหน่อยๆจะได้สะสมอบรมอะไรเรื่อยไปนะ คงไม่เสียประโยชน์หรอก หากคง เวลาคงถึงแล้วละก็ขอขอสรุปไอ้ที่เราเรียนเรียนมาวันนี้นะ มาคงจะจากโยมไปหลายเดือนตอนนี้ช่วงเมษาพฤษภาอะไรเนี่ยนะ คงคงจะนานหน่อย เพราะว่าให้ความรู้ความเข้าใจเรื่องศาสนาเนี่ย มันน้อยลงแล้วมันง่อนแง่นคลอนแคลน แต่ก็ จะทำให้คำสอนของท่านปฏิรูปไปในทางผิดพลาด ก็ต้องหยุดแล้วก็ มีหนังสือเชิญอาจารย์จากกรุงเทพไปช่วยสอนที่อยุธยาบ้าง มาก็ไม่ค่อยได้สอนได้อะไรแล้วล่ะตอนนี้ <coughs> นี่ก็เราคงคงสรุปลูกมา ก็ไม่ได้พูดเรื่องปฏิบัติอะไรแต่มาไม่ค่อยเข้าใจกับเขานะ เรื่องอาตาปีสติมาสัมปชาโน วินัยโลเกอภิชฌาโทมนัสสัง นัยยะของการปฏิบัติก็ไม่ค่อยได้พูด ก็พูดเพียงนิดๆหน่อยๆว่าเห็นใคร ใครเห็น อยากให้ชำนาญ ได้ยินใครใครได้ยิน ทำอะไร ใครทำ เดินไปไหนใครเดิน พูดกับใคร ใครพูด สอนใคร ใครสอน นั่งทำอะไร ใครนั่ง ทำนอนกับ ทานอาหารกับใคร โยมทานอาหารกับใคร
สี
อ่าทานสองคนหมายความว่า อ่าทานกับตัณหา ลักษณะเป็นยังไงทานทานอาหารกับตัณหา คืออยากทานก็ทาน อยากทานก็ทาน ถ้าจะทานอาหารคนเดียวก็จะทานในลักษณะ ถูกทุกข์บังคับก็จำเป็นต้องทาน ถ้ากลางคืนถ้าลูกหลานถามว่านอนกับใคร จะตอบยังไง ถึงแม้ว่าคนที่ยังไม่ได้แต่งงานนอนคนเดียวก็มีสิทธิ์จะตอบสองคนได้ตามหลักของศาสนา นอนกับใคร อ่าถ้านอนเพราะ ปรารภความสุข นอนสองคน นอนก็ตัณหา ถ้านอนเพราะจำเป็น โดยกรัชกายเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าหรือจะพักผ่อน ชื่อว่านอนคนเดียว นอนด้วยสติสัมปชัญญะ เดินไปไหน เดินเม่อเม่อลอยลอยเพราะเดินน่ะ เราน่ะเดินด้วยจิตตั้งยี่สิบดวง เดินด้วยจิตดวงไหนก็ได้ แต่ว่าถ้าเดินด้วยจิตที่ไม่ได้สัมปยุตด้วยญาณแปลว่าเดินสองคน เดินก็ตัณหา ถ้าเดินเพราะถึงความว่าต้องเดิน แปลว่าเดินคนเดียว นี่นัยยะของเป็นการฝึก ฝึกอยู่ที่บ้าน ฝึกอยู่ที่บ้าน มีอะไรมากระทบทางตาทางหู จะนึกซะบ้างว่า เออ เขาก็มาทวงหนี้จนถึงบ้าน ถ้าเราอดทนได้ก็จะใช้หนี้ ถ้าอดทนไม่ไหวก็จะกู้หนี้ ที่ที่จะกู้หนี้สามที่ ทวารกาย วาจา ใจ ทวารที่จะกู้หนี้ ทวารที่เขาจะมาส่งดอกเบี้ย หรือเขาจะมาทวงหนี้ หกทวาร หกทวาร แล้วว่าทำสามรับหก ทั้งดีทั้งเสีย ทีนี้ เวลาเขามากู้หนี้ หรือเขามาส่งดอกเบี้ย ถ้าเราไม่รู้เหตุรู้ผล วิบากเนี่ยจะเป็นปัจจัยแก่กิเลส แล้วก็จะเป็นปัจจัยแก่กรรม ทำให้พวกเราท่านทั้งหลายเนี่ย ต้องรักษาศีลกันไม่รู้จักเสร็จ บริจาคทานกันไม่รู้จักเสร็จ ฝึกสมาธิกันไม่รู้จักเสร็จ ทำกุศลอะไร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 กันไม่รู้จักเสร็จ ซึ่งพระพุทธเจ้าสอนนักสอนหนาว่ากุศลที่ทำแล้วเสร็จมันมี ผู้รู้ครั้งโบราณกาลแต่ไม่ใช่รจนาจารย์ จึงพูดเป็นคำขำๆไว้ว่า เป็นกุศลหรือความสุขที่เกิดจากการเกาหีด หรือเป็นกุศลที่เกิดจากไม่มีหิตจะเกา เพราะนั้นท่านทั้งหลายที่เป็นชาวพุทธก็ควรจะสนใจ เรื่องธรรมะที่จะเป็นไปเพื่อไม่มีหิตจะต้องเกาให้เป็นพิเศษ เพราะเป็นพุทธประสงค์ที่พระองค์ทรงประสงค์อย่างนี้ทีเดียว ก็อยากจะเน้นว่าหลายวันจะเป็นวันพระสักครั้งหลายวันจะเป็นวันอาทิตย์สักครั้ง อย่าไปเข้าใจผิดคิดว่าอยู่ที่บ้านแล้วทำกุศลไม่ได้ แม้เล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆนะเยอะจ้ะ และไอ้ที่เราเข้าใจว่ากุศลเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆที่บ้านนะจริงๆอะมาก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 ทีเดียว แต่เราเข้าใจผิด คิดว่าน้ำตาลทรายเป็นเกลือป่น ทั้งๆที่อยู่โหลเดียวกันแต่อยู่ติดกันเราเข้าใจผิด เป็นของที่มีค่าแต่เราเข้าใจผิดคิดว่าเป็นของที่มีน้อย จริงๆอะมีค่าจังทีเดียว แม้พระพุทธเจ้าน่ะรับสั่งจังเลย โอ้ยพระหุงเวสรนังยันติปปตานิวานานิอารามลุกเจตยานิมนุสสาพยตชิตา คือคนน่ะกลัวภัย ที่พึ่งอื่นก็ไม่เกษม แม้จะต้องจัตตาลิอริยสัจจานิสัมมปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขัสสะจะอติกมังอริยันจัตทังกิกังมาคังทุกขูปสมาคามินัง เอตังโคสรนังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมุขมะสัพพทุกขาปมุจจติ ต้องอาศัยการเจริญจิตอริยสัจ รู้จักทำอะไรที่ควรรู้จักพอรู้จักแล้วจะละไอ้ความเห็นผิดในธรรมนั้น และจะเจริญความเห็นถูกในธรรมนั้นในขณะเดียวกัน แม้เป็นเรื่องที่เราเนี่ยมีบุญเก่าส่งมาดีจัง มาเจอพระศาสดาที่ท้าให้เราพิสูจน์คำสอนของท่าน ไม่ได้บังคับแต่ว่าท้าทายให้เขามาพิสูจน์หน่อยเถอะนะ เอหิปัสสิโกโอปนยิโกเอาความไทยจริงๆอะ ลองมาพิสูจน์หน่อยเถอะนะ โอปนยิโกคือไม่ต้องไปพิสูจน์ที่โน่นที่นี่ที่ไหนไหนอะมาพิสูจน์กันที่นี่แหละมาพิสูจน์กันหน่อยเถอะนะ ท้า สรุปว่าปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิ วินยูชนพึงรู้ได้เฉพาะตน แต่ไม่ได้บอกว่าสาธารณชนพึงรู้ได้ คำว่าวินยูชนพึงรู้ได้หมายความว่า ผู้ที่ ปุเพกตะปุญญาตา ปุเรชาติมีกุศลในด้านนี้มาบ้าง ในชาตินี้ปรโตโคสะ ได้อาจารย์ดี โยนิโสมนสิการะได้ความแยบคายในการฟัง อัตตสัมมาปณิธิตั้งเข็มชีวิตไว้ยังไง ช่วงนี้เวลานี้เป็นเรื่องของสังคม ช่วงนี้เวลานี้เป็นเรื่องของสังขาร เวลานี้ควรจะให้แก่สังคม เวลานี้ควรจะให้แก่สังขาร เอาสังขารกับสังคมมาเทียบกัน แล้วก็แบ่งส่วนแบ่งสัตว์ อ้ออันนี้ให้สังคมเขา อ้ออันนี้ให้สังขารเขา ชีวิตของท่านท่านเราเราเนี่ย ก็ไม่ขาดทุน อาตมาถือว่าที่ที่ที่สองสามอาทิตย์ที่มาพบท่านทั้งหลายนี่ คิดว่าคงทำบุญเก่ามาดี ชาตินี้จักขุวิญญาณจึงไม่เห็นคนมีบุญวาสนาอย่างที่นี่ โยมก็คงทำมาไม่ดีเท่าไหร่หรอก ถ้าทำมาดีก็ต้องไม่เห็นพระที่ดีกว่านี้ แต่ว่าอาตมาน่ะทำมาดี จึงไม่เห็นโยมที่เป็นคนใจสูงอย่างนี้อย่างนี้ ก็ ก็เมื่อรู้เหตุรู้ผลอย่างนี้ก็ จะฝืนใจทำดีต่อไปอีก ภพชาติข้างหน้าก็จะได้เห็นคนดีๆต่อๆไปอีก เห็นคนดีๆเราก็จะได้ดีตามเขาไปด้วย ถ้าไปเห็นคนไม่ดีเราก็จะคล้อยไม่ดีไปกับเขา ก็จะอาศัยคนดีเขาช่วย หนุนแนะนำอะไรต่อไป ก็คงคงสรุปกันละ ตั้งแต่เริ่มมาว่า ได้ยินกับเสียง เป็นอันเดียวกันไหม คนละอัน เพราะเหตุไร ใครอาศัยใคร หูกับได้ยิน เป็นอันเดียวกันไหม คนละอัน เพราะเหตุไร ใครอาศัยใคร แต่ยังไม่ได้สรุปว่าตัณหาทิฏฐิอาศัยที่ไหน ถ้ามีวาสนาบารมีย้อนกลับมาใหม่ก็จะมาพูดเรื่องนี้ต่อ แล้วก็สรุปกันตอนท้ายๆว่า นอนกี่คน ทานอาหารกี่คน <coughs> อะไรอะไรกี่คน ทุกๆอย่างอะกี่คนกับใคร ถ้าคนเดียวยังไง ถ้าสองคนเป็นยังไง ทำยังไงที่เคยเป็นสองคนมาแล้ว ถึงจะให้เป็นคนเดียว ทั้งๆที่เป็นคนในบ้านสองคนสามคน ก็จะอยู่ยังไงถึงจะอยู่คนเดียว และอย่างปลอดภัยและสวัสดีอย่างที่สุดในชีวิต ชนิดที่ไม่ต้องรอว่าอีกกี่วันจะเป็นวันพระ หรืออีกกี่วันจะเป็นวันอาทิตย์ ท่านทั้งหลายก็สามารถที่จะเก็บบุญเล็กๆน้อยๆ ในความเห็นของคนอื่นๆได้อย่างน่าอัศจรรย์ ในที่สุดนี้เนี่ย ขอความบริสุทธิ์ อยากไม่มีมลทินของพระพุทธเจ้า ที่ อุตส่าห์พยายามถ่ายทอดสัจจะคือความจริงของโลกอันมีส่วนทำให้ทุกข์ ของชาวเราท่านทั้งหลายหมดไปจากจิตใจได้ แล้วก็เรียกกันว่าพระธรรม ที่เป็นข้อปฏิบัติที่จะขัดเกลา ของที่มันเกาะแน่นใจเราซึ่งเราเองก็ไม่รู้จักมันและถ้าไม่มีคนสอนก็ไม่รู้จักมันด้วย ถ้าพระพุทธเจ้าไม่อุบัติขึ้นมาเราก็ไม่รู้จักกิเลสประเภทนี้ ท่านเกิดขึ้นมาก็เพื่อเป็นปฏิปักษ์ต่อกิเลสประเภทนี้ และถ้าปฏิบัติตามเหตุผลที่ท่านสอนไว้ก็สามารถจะดึงไอ้ความเศร้าหมองอันนี้ออกจากใจได้เป็นสมุจเฉท ด้วยอานุภาพของพระอริยบุคคล ที่มีสติปัญญาเหลือล้นทีเดียวจำคำสอนของพระพุทธเจ้าไว้เริ่มแรกโดยมุขปาฐะคือจำได้โดยคำพูดไม่ต้องเล็ง เลขอักขระวิธีอะไรเลย <coughs> ซึ่งมาคิดดูตอนนี้แล้วคำสอนของท่านน่ะถ้าจะคิดเป็นตัวอักษรแล้วตั้งเก้าล้าน สี่แสนหกหมื่นเก้าพันตัวอักขระมากมาย สมัย ท่านเองน่ะ จำไว้ด้วยคำพูดเท่านั้นก็จำได้แล้ว แล้วก็รจนาสืบต่อมากันจนถึงรุ่นนี้เป็นอรรถกถาจารย์ฎีกาจารย์อนุฎีกาโยชนาคันถีเรื่อยมา และท่านทั้งหลายก็จะได้สืบช่วงจากผู้ที่มีปัญญาใน รุ่นหลังเนี่ยต่อไปอีก ก็จะได้เป็นกำลังของพระศาสนาต่อไป ถ้าความทั้งหมดนี้เป็นสัจจะเป็นความจริงแล้ว ขอความผาสุกความสวัสดี จงมีต่อเพื่อนสหธรรมิกทั้งหลาย ขอให้สุขกายสุขใจ อย่าให้ สิ่งที่เศร้าหมองข่มเหงจิตใจ ได้มากเหมือนที่เคยข่มเหงมา และขอให้สิ่งที่ข่มเหงจิตใจลดลงลดลง จนสิ่งที่ข่มเหงจิตใจนั้น ยังอยู่ได้แต่ว่าหมดอาหารแล้ว รอวันที่เขาจะตายไปจากจิตใจของท่านทั้งหลาย และท่านทั้งหลายก็จะได้เป็นผู้มีชีวิตอยู่ อย่างสวัสดีจากกิเลสด้วยประการทั้งปวง